สวัสดีครับวันนี้ก็อันนี้ก็ไปเฮ็ดงานนะครับนะครับ ไปเฮ็ดงานนะครับว่าดูถนนนะครับ โอ้ถนนนี่แย่นะครับ เป็นถนนสายบ้านห้วยมันไฟนะครับห้วยบ้านห้วยมันไฟอ่าบ้านสมุนนาคนะครับ ทางที่ไปแก่งคอนะครับ อ่าเป็นถนนที่อ่ามาจากบ้านอ่าสามารถมาจากบ้านห้วยมันไฟนะครับเนี่ยครับ ถนนโอ้แย่นะครับบอกเลยครับอ่าน้ำฝนมานี่ก็ถือว่าแย่นะครับ ถนนครับเที่ยวยากนะครับคอยไปคอยมานะครับ เพราะว่าถนนเส้นนี้ขี่รถเร็วไม่ได้นะครับ ถนนสิแตกนะครับ เวลา เวลามานี่ครับมานี่ครับเดินทางนี่ครับถนนไม่ค่อยดีปานใดเด้อครับถนนเส้นนี้ครับไม่อย่างงานแต่ละเช้าแต่ละมื้อนะครับนะครับเดี๋ยวไปงานนะครับ ก็ถือว่าต้องระมัดระวังนะครับว่าตรงที่เป็นน้ำถนนถนนลึกนะครับ ตรงที่เป็นน้ำถนนลึกมากๆเลยนะครับนะครับ ต้องค่อยไปค่อยมาเด้อครับ ถนนเส้นนี้ครับ ถนนว่าเป็นรูปเลยนะครับเพราะว่าแตกนะครับอ่าไปเร็วไม่ได้นะครับนะครับรถต้องค่อยๆไปนะครับอ่าการเดินทางก็ให้ระมัดระวังครับนี่ครับ การไปทำทำงานแต่ละมื้อเด้อครับอ่าของอ่า <coughs> นะครับขี่เร็วไม่ได้นะครับ ถนนนะครับ ถนนเส้นนี้ก็ที่ยาวประมาณอยู่ประมาณสองกิโลเมตรนะครับสองกิโลเมตร เพราะว่าเป็นถนนที่ก็สายหลักเหมือนกันนะครับ อ่าหลายๆหมู่บ้านเพิ่นก็เที่ยวเส้นนี้เด้อครับอ่านะครับ ถ้าถนนดีก็สิดีนะครับ ว่าต้องระมัดระวังนะครับนะครับ เป็นหลุมลึกนะครับ นะครับชมไปนำกันเลยเด้อครับคอยไปน้ำคอยไปนะครับว่าก็โอ้แย่นะครับนะครับเบื้องถนนนะครับเบื้องตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือถ้ารถสวนกันก็สิบ่ได้นะครับ โอ้กันเพราะว่าก็ถนนเส้นนี้เป็นถนนลัดเด้อครับอ่าลัดทำให้เราประหยัดน้ำมันนะครับอ่าที่จะไปอำเภอแก้งคอนะครับอ่าถ้าไปอีกทางหนึ่งก็ได้นะครับ แต่มันไกลนะครับก็เพราะว่าก็มีหลายๆท่านที่เที่ยวทางเส้นนี้นะครับ ก็จะได้เห็นนะครับความว่าลำบากนะครับเป็นถนนสายบ้านห้วยมันไฟนะครับไปสู่อ่าบ้านซำนะครับ จะผ่านเข้าอำเภอแก้งคอนะครับ เส้นนี้ครับดูนะครับ ถนนนะครับ โอ้ยครับเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่ามีรถสวนกันมานี่ก็เกือบจะแล่นมาเลยนะครับ เนี่ยครับดูเลยนะครับ <coughs> อ่าชมกันไปยาวๆเลยนะครับถ้าเบิ่งกันไปยาวๆเลยเด้อครับกับถนนเส้นนี้นะครับนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปทางอ้อมนะครับ ทางอ้อมนะครับก็ดิเปลืองน้ำมันไปอีกนะครับ แต่ว่าเส้นนี้มันใกล้นะครับลัดมานิดเดียวก็ฮอดตลาดแก้งคอเลยนะครับ นี่นะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อฝนตกเด้อครับก็เลยเอารถใหญ่มานะครับฝนตกลิ้นนะครับ แต่มีเด็กน้อยนักเรียนมาด้วยนะครับเอาเด็กน้อยนักเรียนมานำเด้อครับลูกหลานนะครับนะครับ เบิ่งถนนนะครับค่อยไปค่อยมาครับ นะครับขอฝากหน่วยงานเด้อครับหน่วยงานหน่วยงานใดกับดูแลอยู่กับเบิ่งเด้อครับการเที่ยวทางเที่ยวหยังก็ เพราะว่าก็มีไม่มีแต่ผมนะครับ มี หลายๆท่านที่เที่ยวถนนเส้นนี้นะครับเนี่ยครับ เป็นถนนสายห้วยมันไฟนะครับบ้านซ้ำมาจากบ้านซ้ำกับมาห้วยมันไฟเข้าบ้านโคกห้วยวันนะครับแต่เราจะไปโคกสูงก็ได้นะครับไปโศกว่า หรือบ้านนนทมก็ได้เนี่ยครับถนนโอ้แย่จิบหายเลยนะครับเนี่ยครับ ไปได้หลายเส้นทางนะครับถนนเส้นนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ <coughs> นะครับการเดินทางไปงานแต่ละมื้อเด้อครับ นะครับมาสั้นหัวควันเลยนะครับ <laughs> นะครับ นะครับแต่ใครที่เขาทางมันที่เขาบ้านซ้ำแล้วครับเมืองถนนทางเขาบ้านกระแตกแล้วครับนะครับ โอ้ครับ นะครับชมมาน้องกันเลยเด้อครับ นะครับทางที่เขาบ้านแล้วเด้อครับนะครับ เขาบ้านซ้ำแล้วครับอ่าถ้าเลยเอาจากบ้านซ้ำไปกับถนนเป็นถนนใหญ่นะครับถนนใหญ่กับไปอำเภอเชียงของครับตรงที่ทำงานนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อแรงใจทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณหลายเด้อครับ อ่าฮอด สุดทางยากก็เด้อครับล่ะก็ ก็สิขอลาไปเอ่อจบคลิปแล้วครับ ขอจบคลิป นะครับเนี่ยครับทางเข้าบ้านนะครับนะครับเบิ่งเอารถครับ ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อครับสวัสดีครับ